เตารีดไม่ดำปี๋ กู้ชีพง่ายนิดเดียว ส่องแสงแวววาว เบื่อไหมเตารีดไม่รีดผ้าไม่ลื่นแถมผ้าติดอีก วันนี้เรามีเคล็ดลับเด็ดๆกู้ชีพเตารีดไม่ให้กลับมาใหม่กิ้งรีดผ้าลื่นปรื๊ดเหมือนได้เตารีดใหม่ ไม่ต้องวิ่งไปซื้อของแพง แค่มีน้ำส้มสายชูเบกกิ้งโซดา และผ้าสะอาดแค่นี้ก็พร้อมลุย ของหาง่ายแถมประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วยนะ ผสมน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาให้เป็นเนื้อครีมข้นๆ จากนั้นป้ายลงบนคราบไหม้ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้ว ใช้ผ้าสะอาดเช็ดออกเบาๆคราบไหม้หลุดออกง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากขจัดคราบไหม้แล้วให้เปิดเตารีดด้วยความร้อนต่ำแล้วรีดบนผ้าที่ไม่ใช้แล้ว เพื่อขจัดคราบที่อาจหลงเหลืออยู่รับรองว่าเตารีดของคุณจะกลับมาลื่นปรื๊ดรีดผ้าสบายกว่าเดิมแน่นอน ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับบ้านๆที่จะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สัญลักษณ์โบกมือ